สวัสดีครับผม สวัสดีวันจันทร์ครับ ชาว Seven Knights ที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมตัวลิ้นพันกันหมดแล้ว และทุกๆวันจันทร์ครับเรามีนัดกันใช่ไหมเพราะว่าทุกๆอาทิตย์เนี่ยเราจะมี Road to have a สัตว์แดงบวกนั่นเองครับผม และวันนี้เนี่ยน้องๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าวันนี้สัตว์แดงบวกมันต้องมาอยู่ใน ID ผมแน่นอนนะครับผมบอกเลยมาสลับตัวก่อน ผมก็ได้เติมเข้าไปแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับน้องๆอาจจะถามว่าแบบเอ้ยพี่แบบใช้เปย์สัตว์แดงบวกไปอาทิตย์ละเท่าไหร่ผมบอกเลยนะครับว่าอาทิตย์ละประมาณ 10,000 บาทนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่อยากได้ราคาที่ถูกกว่า 10,000 บาทเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผมร้านเติมเกมร้านนี้ครับสำหรับยาดาเกมเซ็นเตอร์นะฮะปกติเนี่ยเราเติมเกือบหมื่นใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราเติมกับร้านนี้เนี่ยราคาจะลดลงเหลือประมาณ 8,000 กว่าบาทเองนะครับผมสามารถช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้เป็นพันเลยครับผมนะเอาตังค์เก็บไปกินบุฟเฟ่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาดูกับตั๋วที่ผมดองเอาไว้ดีกว่านะครับสำหรับตั๋วที่ผมดองเอาไว้เนี่ยตอนนี้ผมสามารถเปิดได้ 470 ครั้งนะครับหรือว่า 470 โลนั่นเองนะครับที่ผมสามารถเปิดได้นั่นเองแล้วก็อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราไปผสมนี่ก่อนเลยครับคุณผู้ชมเราไปผสมตั๋วแลกสัตว์เลี้ยงเลยอยู่ไหนอะนี่ไงใบเรียกสัตว์เลี้ยงในตำนานซื้อมาเลยไม่ใช่ซื้อดิบ้าผลิตมาโอเคตอนนี้เท่ากับว่าเราเนี่ยได้สัตว์แดงมาแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมครับทีนี้ครับตามธรรมเนียมของเราเราก็จะมาเปิดแพ็กเกจพวกนี้ก่อนนะผมเพื่อหาตัวฟ้าครับหาตัวฟ้าไว้ให้เยอะที่สุดแต่จริงๆวันนี้ก็อยากได้แดงเยอะนะเพราะว่าอยากไปผสมแล้วอะคือตอนนี้เรา 3/5 ใช่ไหมการผสมสัตว์แดงบวกเรา 3/5 แล้วผมอยากได้เป็นแบบ 4/5 แล้วก็ 5/5 ไปเลยครับวันนี้มาโอ้โหฟ้าล้วนๆเลยแล้วก็เปิดตัวแดงไปเลยครับผมโอเคได้เดลโลนเราได้ซ้ำนะไม่เป็นไรครับผมได้ซ้ำก็ถือว่าเป็นเศษที่เราจะเอาไว้อัพนั่นเองนะครับผมมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับน้องๆพร้อมหรือยังครับชาว Seven Knights ถ้าน้องๆพร้อมแล้วกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้พี่เจเลยคอมเมนต์ด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะไปสุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะผมสุ่มอัศวินกับขำๆก่อนนะเนี่ยผมเปิดตู้นี้ขำๆเอาไว้ไปเลยครับผม ดึงช้าแบบนี้ skip ไปเลยแบบไม่ต้องแคร์แล้วก็เดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นเหลือแค่ไม่กี่ครั้งใช่ไหมเหลือประมาณแค่5ครั้งผมก็เปิดทีละครั้งไปก่อน ไปดิไปดิ ไปอีกทีนึงโอเคอีก3ครั้งครับอีก3ครั้งเราเปิดแบบขำๆไปผมไม่หวังอะไรนะผมหวังยูริไป ไหนๆก็เปิดตู้ยูริแล้วแต่ไอตู้นี้ออกยากมากนะฮะการที่มันจะออกยูริอ่ะ มันออกค่อนข้างยากมากครับ ผมเพิ่งสังเกตว่าแม่งมีแมวตรงนี้ด้วยนะปกติเราแบบเปิดกล้องใช่ปะเราจะมองไม่เห็นแมวแต่ว่าวันนี้ละ
100人に勝る
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
私のことに決まっているでしょ。
ฮะ ตัวอะไรโอ้โหแคร์เหรอ
命が惜しくば道を開けなさい。
แคร์เหรอ
とも先には
อะไรกันครับเนี่ยประเด็นคือแค่ผมทำเวล50เป็นที่เรียบร้อยแล้วไงแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราเก็บเศษไว้อัพถึงเลเวล56ได้นะครับใน patch ในอนาคตอะโอเคแล้วก็มาเปิดแพ็คอันนี้ขำๆดีกว่านะฮะผมมีสุ่มอุปกรณ์อีกกี่ครั้งไม่รู้เหมือนกัน มีอีก5ครั้งครับผมไป เผื่อได้แบบของแดงบวกมาทำเล่นอีกสักชิ้นหนึ่ง โอเคครับยังไม่ได้เป็นปกติครับเป็นปกติของเกมนี้ครับมันไม่มีอะไรที่มันจะได้มาง่ายเกินไป ยังไม่มา การันตีโชว์น้องๆไป100ที การันตีโชว์น้องๆไปดี แปลกๆคือเราอะเอาดวงที่มันเกลือๆมาทิ้งกับตู้อื่นก่อนน้องๆคิดออกปะเราเอาดวงที่เกลือๆมาทิ้งที่ตู้นี้ก่อนทีนี้เราไปเปิดตู้สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมีแต่ดวงที่มันดีๆแล้วครับ เห็นไหมอันนี้คือดวงเกลือๆเนี่ยไปหมดละไปหมดละ สมองกูไปหมดละตอนนั้น มา ไปเปิดทีละครั้งก่อนนะฮะ เพราะว่าเราจะเก็บเพชรให้ได้มากที่สุดครับ เก็บเพชรให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราจะเอาไปสุ่มอะไรเราจะไปสุ่มสัตว์เลี้ยงยังไงล่ะ เนี่ยเราจะไม่ใช้แบบฟุ่มเฟือยกับของอย่างอื่นให้มันมากเกินไป และอันสุดท้าย การันตีแดงบวก ซึ่งสิ่งที่ผมจะได้นั้นก็คือ มาแล้วมาแล้วแตกแดงแล้วก็ ยังไง ได้เป็น ฮึบ มาแล้วครับผมและสิ่งที่ผมจะได้ โอ้โห คือถ้าเป็นคนอื่นจะดีใจนะฮะเป็นคนอื่นจะดีใจแต่ว่าผมไม่ดีใจเพราะผมทำขัด5เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ยเบกเอ้ยถ้าเป็นคนอื่นคงดีใจนะแต่ดูผม คือผมขัด5ไปแล้วไงผมอยากได้ส่วนอื่นไงเนี่ยแบบหมวกเสื้อมือเท้าเนี่ยเอามาอันไหนก็ได้แต่มันดันไปออกไอที่ซ้ำแล้วก็ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่อยากได้นะฮะจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีนะอาวุธอ่ะมันเป็นสิ่งที่หายากที่สุดเลยแต่ว่าน้องๆเข้าใจ feel ไหมว่าแบบถ้าเกิดเราขัด5ไปแล้วอ่ะสิ่งที่ได้ต่อไปอ่ะมันก็คือขยะแล้วอ่ะแต่จริงๆก็ไม่แย่นะเราก็เอาไปแบบใส่แบบเพิ่มพลังได้นะพวกตัวละครที่แบบตัวโง่ๆเนี่ยใส่เพิ่มพลังเห็นไหมมันก็แบบพลังบัญชีแล้วก็เพิ่มมาเป็นพันเลยอ่ะมันก็ไม่ได้แย่นะเรามาเข้าคอนเทนต์หลักของเราดีกว่านะครับผมน้องๆกดไลค์แล้วใช่ไหม น้องๆกดไลค์แล้วใช่ไหมแล้วก็ไปก่อนเลย1 step ครับผมเปิดที่เผลอเปิดที่เผลอที่ผลา เปิดที่เผลอทำไม นี่ไงนี่ไงผมแบบจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมจะไม่มาเปิดทีพงทีเผลอมันเป็นแบบวิถีของ rookie อ่ะแบบเป็นวิถีของมือใหม่ ผมแบบ ลองจะเปิดแบบสุลต่านดูนะแบบเปิดนิ่งๆไปเลยแบบ จะมาก็มาไม่มาก็แล้วแต่อะไรเงี้ยวิถีของสุลต่าน มาดิครับจาน มาแล้วเนี่ยเห็นไหมมาแล้วเนี่ยแดงไหมแตกแดงไหม ก็ยังไม่แตกแดงวิถีสุลต่านเจ เฮ้ยเอ้ย มา ผมไม่หวังอะไรนะผมก็เปิดไปเรื่อยๆเลยครับผมก็น้องๆคนไหนที่แบบมีขนมมีคงมีข้าวเอาอะไรมากินหน้าคอมได้ก็หยิบมาได้เลยนะเราจะแบบเปิดชิวๆกันไปแบบเหมือนอารมณ์เหมือน คุยกันเหมือนเพื่อนๆแบบเปิดกาชาแล้วคุยกับเพื่อนน้องๆไปด้วยผมจะไม่มาแบบหาเทคนิคอะไรเหมือนจานฟุกแบบมันผมว่ามันคือวิถีของลูกี้อ่ะ ยังไงแตกแดงเปล่า ไม่แตกก็ไม่เป็นไรก็ skip ไปได้ฟ้ากี่ตัวฟ้าตัวเดียว แค่ ก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้แย่ ก็ skip ไปได้เขียวมา3ตัว ยังไง อ๋อคือไอ้ตู้นี้แบบได้แดงมาครั้งเดียวอะแล้วแม่งก็ไม่มาอีกเลยอะ จนผมแบบ เกิดความสงสัยในจิตใจ ว่าโดนลด rate หรือเปล่าครับเนี่ย อาจจะไม่โดนลด rate หรอกเพราะว่าบางคนน่ะเขาผสมได้สัตว์แดงบวกเขายังเคยบอกเลยนะครับว่าเขาไม่เคยได้แดงเลยเขาไม่เคยเปิดตู้นี้แล้วได้แดงเลยนะเอาจริง คนในกิลผมอ่ะเขาบอกมา จนเขาแบบผสมแบบ 6/5 6/5 ก็คือ เวลาที่เราผสม 5/5 ปุ๊บแล้วสัตว์แดงบวกมันยังไม่ออกอ่ะ คือมันต้องไปลุ้นที่ 6/5 ต่อนะฮะ นี่ครับแตก แดงไหมไม่แตก โอเคเอ้ยได้ฟ้า2ตัวไม่แย่เลยครับผมการที่เราได้ฟ้า2ตัวเนี่ยมันถือว่าโอเคเลยเฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ก็ตามนั้นก็เราชิวๆกันไปนะครับผมน้องๆที่น่ารักทุกคน น้องๆน่ารักทุกคน ผมอยากเห็นคนใช้บินได้พี่ตูนบอกมา วิถีสุลต่านนะไม่พูดเยอะ สุลต่าน วันนี้ขอรับบทเป็นสุลต่านวันหนึ่ง สุลต่านเขาจะไม่เสียใจนะ ถ้าไม่ตายก็แค่เติมเพิ่ม ยังไงแตกแดงไหมไม่แตกแดงครับผม ได้ฟ้ามาตัวเดียว แบบชิวๆไป แบบชิวๆไปน้องๆ skipper ไปวันเนี้ยค่อนข้างมั่นใจครับ ผมมีความรู้สึกว่าแม่งมาแน่วันเนี้ยแดงบวกอะ Road to have a สัตว์แดงบวกมันต้องจบที่ EP นี้นะฮะ ถ้าผมได้สัตว์แดงบวกมาปุ๊บคือผมพักยาวๆเลยนะ พักการเติมเกมยาวๆเลยนะ มาอีกทีนู่นน่ะรอผมไปเติมอีวานแดงบวกเลย มา สุลต่านเจมาหวานน้องๆโอ้โห โอ้ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่ได้ขาวล้วน ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ก็ skip ไปเลยละกันนะจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย ก็ skip ไปเลยละกันนะครับจังหวะนี้ ก็ skip ไปเลยละกันจังหวะนี้เป็นไงไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้น สุลต่านเขาแบบจะกด skip รัวๆไงคนสุลต่านเขาไม่พูดเยอะ เนี่ยดูดิวิถีสุลต่านนี่มันสคริปต์อย่างนี้เลย เนี่ย ว่องไวไงว่องไวไง ว่องไวไงอุ้ย ขาวล้วนเทาล้วน เนี่ยวิถีสุลต่านเขาจะเปิดกันอย่างนี้อุ้ยฟ้ามารัวๆเลยฮะ ไม่แตกแดงไม่ตื่นเต้น ชิวๆดูไว้นะครับ ส่งคลิปนี้ไปให้อาจารย์ฟุกดูดูไงดูเป็นไง วิถีสุลต่านเขาไม่พูดเยอะ เศษตังหลังตู้เย็นเหรอไม่มี เพราะว่าผมเอาตู้เย็นไปขายแล้ว ดูเขาเปิดกันอย่างนี้ ระดับของจริงเขาเปิด ระดับหัวจ่าย ไอ้พวกเด็กเดินน่ะลุ้นเยอะไงดูไว้ วิถีสุลต่าน ไป กดรัวๆกดให้ยับ กดหัวให้มิด อย่าให้ได้โงหัว ให้มันขาดอากาศหายใจตายไปเลย ให้มันขาดอากาศหายใจตายไปข้างหนึ่งมาดิจาน ไม่เคยกลัว แม่งมันจะไม่มาจริงๆใช่ไหม ไอ้แดงเนี่ย ไม่สนบอกแล้วไงว่าไม่สนวันนี้มาแบบสุลต่าน มาแบบวิถีสุลต่านเก็บเพชรไว้หน่อย เก็บเพชรไว้หน่อยละกัน นะเนี่ยรับของฟรีบ้างดูดีของฟรีเต็มไปหมดเลยโอ้ย10 ครั้ง อัญเชิญ10 ครั้งอุ้ยผมได้เศษมาค่อนข้างเยอะเลยนะวันเนี้ย วิถีสุลต่านไม่พูดเยอะไม่พูดพร่ำทำเพลงได้เศษมาเปิดอีกกี่อันอะเนี่ย ได้มาเปิดอีก9อันครับผมก็กดยับยับไปเลย คือไม่ต้องไปหวังนะครับไอ้ตู้นี้เราจะได้แดง อย่าไปคิดอย่าไปหวัง คิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเคยได้ยินไหม เนี่ยผมกดไปรัวๆเลย มาถึงเวลาที่น้องๆลอยคอและรอคอยคือตอนนี้ได้เวลาตื่นเต้นแล้วผมตื่นเต้นจัดๆเลยว่ะเอาจริงๆวันนี้มาครับผสมสัตว์เลี้ยงครับผมมันนี้ 3/5 แล้วใช่ไหมข้างบนเนี่ยเราก็ใกล้แล้วนะที่เราจะได้แดงเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะฮะผสมไปเลยผสมสีขาวให้มันออกมาเป็นสีเขียวให้ได้มากที่สุดนะครับผมได้มาเพิ่ม10ตัวโอเค พี่โนดมาโอเคพระจะลงโทษอย่างหนักนะ GM ถ้า GM ไม่ให้สัตว์แดงบวกจานเจในวันนี้ขอให้พระทรงลงโทษท่านอย่างหนัก มาระดับสุลต่านกดไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องท่องคาถาไม่ต้องรอจังหวะไม่ต้องรอใครหันหน้าหันหลังเปิดไปเลยคราวนี้แหละผสมฟ้าเยอะๆ ฟ้าเยอะๆฟ้าเยอะๆโอเคได้ฟ้ามา5ตัวโอเคพี่โนดมาโอเคมาต่อครับฟ้ามาต่อครับผมฟ้ามาต่อตัวเดียวขออีกขออีกได้ไหม4ตัวเนี้ยขออีกได้อีกตัวหนึ่งโอเคอีกตัวหนึ่งไหมอีกตัวหนึ่งได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวาได้วาจะเอาอะไรไม่รู้12 ครั้งครับผมขอมากกว่า2แตก3แตก4ไปไม่รู้แหละมาจังหวะนี้มันจะจบไหมมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ยังไงมันก็ต้องไปให้ถึงมาได้มา2ตัวโอเค พี่โนดมาโอเค ได้มา2ตัวมาครับ4ครั้งไป มาไม่มาไม่เป็นไรไม่มาไม่เป็นไรไม่มาไม่เป็นไร ไปไม่มาไม่มาผสมได้ครั้งเดียวเหรอวันนี้แตกเลยไหมมาครั้งที่4นี่แหละแดงบวกขอร้องขอร้องอย่าไปตกตัวอื่นเลยมาขนาดนี้แล้วเราเดินทางกันมาไกลขนาดนี้แล้วมันไม่จำเป็นที่ต้องไปออกตัวอื่นแล้วสวดมนต์ละนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไป ยังใจเย็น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 ผสมอัตโนมัติหรอไม่ผสมมือครั้งก่อนที่เราสุ่มไม่ได้แดงบวกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราไปเอาแต่พวกแบบคารินน่ะซึ่งไอเศษคารินน่ะมันไม่ได้มีพลังขนาดนั้นที่จะออกแดงบวกคริสแดงบวกไปแป๊บนึงคือมันมีตอนนี้ patch ใหม่มาแล้วนะฮะ patch ใหม่มาแล้วตอนเนี้ยคือคริสแดงบวกถ้าผมได้ตัวนี้มาคือใช้ยาวๆยัน end game นะครับตัวไหนก็ได้ครับเอาจริงๆตัวไหนก็ได้นะเนี่ยคริสนะรีเชลก็ได้นะครับผมในอนาคตเนี่ยเขา buff มาเก่งมากๆครับผมอีลีนก็โหดนะใน meta นี้ลูดี้ก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีนะส่วนลูเนี่ยไม่เอาแต่ถ้าได้มา ก็ดีอ่ะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยอยากได้ลูมากเท่าไหร่อ่ะนะมาได้เวลาแล้ววาเลโอเคครับผมแดงบวกไปขอร้อง GM เทวดาดาวดึงทั่วดาวดึงเลยปีศาจทั่วท้องนรกมามอบพลังให้จารเจ มา ไปแดงบวกแดงบวกแดงบวก ย่ายสัตว์ แม่ง ไม่มาเสียพอแล้วเสียไม่มาสักทีวะ โอเคครับผมนะฮะก็ผลประกอบการก็คือยังไม่มานะครับน้องๆพี่เจก็จะเสียงเบาๆหน่อยนะเพราะว่ามัน ให้พี่ทำไงก็มันยังไม่มา ก็มัน4/5แล้วอะก็ Road to have สัตว์แดงบวกมันยังไม่จบที่ EP นี้ให้ผมทำยังไงอะโอ้ยแม่งเส้นทางกูจะอีกยาวไกลอะวันเนี้ยอะไรกันครับ ทำไมมันยังไม่มาทำไม4/5แล้วจะให้5/5 6/5ไปเลยเหรอ GM จิตใจคุณทำด้วยอะไรเฮ้ยแต่ว่า week หน้าเนี่ยเราได้เศษมาเศษหนึ่งปุ๊บเราสามารถผสมได้เป็น5/5เลยนะแล้วก็อาจจะไม่รู้ว่ะแม่งไม่รู้จะจบคลิปหน้าหรือเปล่าเนี่ยแต่คลิปนี้เนี่ยราคามวยไปก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วหัวร้อนมากเลยนะครับผมเพราะมันยังไม่มาโอ้โหมัน4/5แล้วนะโอเคครับคงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ในความเกลือให้พี่เจด้วยนะวิถีสุลต่านของเราวันนี้เนี่ยมันยังไม่สำแดงเดชนะพลังมันยังไม่ออกนะครับผมลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ